หากเพื่อนๆชอบใจคลิป หนึ่ง บาทปะทะ หนึ่งล้านบาท แต่ไม่ได้กด subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด subscribe มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ขอทุกคนช่วยกด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผมฉันนั่งตกปลาอยู่ใกล้บ้านแล้วมีม้าหนึ่งตัวเดินมาลันลาลันลาเดี๋ยวนะ เนื้อเพลงก็ได้อะอะไรครับเนี่ยเอ้ยชีวิตทำอะไรนั่นก็หมู เฮ้ยทำอะไรนะเบื่อทั้งวันเลย ไม่มีทำเลยเนี่ยฮะชีวิต อย่ามีอะไรท้าทายเลยเนี่ยเอ้ย แล้วเมื่อไหร่ปลาเนี่ยพูดนานเนี่ยเฮ้ยฮะมาแล้วโอ้โหปลาหนึ่งตัวลงน้ำมันเดินคิดอย่างนี้รอดยังไงฮะ คิดอย่างนี้รอดเหรอฮะเข้าตัวแล้วโอเค เฮ้ยทำอะไรดีนี้เนี่ย จับหมูไม่ล่าล่าหมูเนี่ยจะเอาหมูมาจับเนี่ยจับย่างกินเนี่ย เออมองหน้าเอ้าอยากกินหมูย่างก็บอกอ่าโอเคเฮ้ยรอดไปนะวันนี้รอดไปนะอีเอ้ยไปละ อึ๊บเรียบร้อยเอาเรามากินปลาย่างดีกว่านุ่มนะ เออโอ้โหปล่อยรอสนานหิวข้าวเนี่ยเออนานนะเดี๋ยวย่างปลาไปนึงเออไม้เออถ่านยิ้มถ่านนะอ้าวไม่เป็นไร ช่วงนี้น่าเบื่อดูเนาะมันก็น่าเบื่อจริงนะอ่า งั้นเรามาเล่นนี่ไหมเล่นอะไรๆดู อะไรอะ เรามาเล่นดีกว่าเพื่อนนะแข่งกันหาแร่เพื่อนนะโอ้ยแข่งหาแร่เฮ้ยเรื่องหาแร่เนี่ยไว้ใจตูได้นะ แต่ไม่ใช่แร่ไหนนะเว้ยได้ยังไงอะ ต้องทำแร่ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่โหดสุดว่านะอืม ทำหาแร่ที่โหดสุดก็เหรอเฮ้ย อย่างนั้นก็ดีดิโอ้ใช่ไหมอะฮะใครแพ้คนนั้นต้องกินอาหารลุงสมิธเป็นเวลาหนึ่งเดือนกินอาหารของลุงสมิธเหรอเดี๋ยวนะ ไออาหารลุงสมิธที่ว่ากินแล้วไปต่างโลกเหรอเฮ้ยเขาเรียกว่าไปอิเซไกไงไปต่างโลกไงชอบเป่าไม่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 อยากกินอาหารลุงสมิธไม่เอาด้วยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาเอาล่ะงั้นเออคนแพ้แล้วแล้วคนชนะคนชนะก็จะได้กินอาหารฝีมือจอนนี่เป็นเวลาหนึ่งเดือนหนึ่งปีวะหนึ่งเดือนเลยเหรอโอ้ย ที่จริงไม่ต้องก็ได้นะที่มีขอจอนนี่ตอนนี้ได้ให้นะเออเอาละนี่คือการแข่งขันเข้าใจไหม อ่าก็ได้ได้คนชนะเนี่ยได้กินอาหารฝีมือจอนนี่ส่วนคนแพ้เนี่ยไปกินอาหารฝีมือลุงพี่ก็เข้าใจไหมแน่นอนนะโหกินทีคงไปต่างโลกเลยวันนี้นะ <laughs> ฉันต้องชนะให้ได้นะงั้นเหรออืมงั้นก็มาสิอ่ะอ่าโอเครอกว่าเริ่มก่อนไปแล้วจ้าเฮ้ยให้รอก่อนนะเว้ยเฮ้ยไปก่อนเฮ้ยในเหมืองจ้าไปหาเหมืองด้วยเฮ้ยนั่นก็ไม่เหมืองอุ้ยเอาละเดี๋ยวเวลาไปหาแร่แล้วเฮ้ยเหมืองใกล้ๆแหละเหมืองประจำเอาล่ะต้องไปหาแร่ที่แข็งแกร่งสุดมาชนะไอ้หนุ่มให้ได้เลยโอ้แต่ทำโคตรมืดเลย มันเล่นไปแต่ของมันวะโอ้ยไอ้นุ๊กไม่ชอบเลยเอาล่ะกินปลาหนึ่งวันเพื่อประทังชีวิตเอาล่ะงั้นเรามาหาแร่ดีกว่านะอืมจะไปหาไหนนะอืมตอนนั้นก็เป็นที่ประจำของไอเอิร์ธซะด้วยสิอืมเอาไงดีนะอ่าอืม อืมลองเอาแถวๆนี้ละกันนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย น้ำมาอะไรวะเนี่ยโอ้โหเกิดมาไม่เคยเจอนั่นคืออะไรกันนะฮะ อ่า อ่ะ อ่าสวัสดีครับผมคุณไปครับ โอ้สวัสดีเอ่อคุณชื่ออะไรอะผมชื่ออ่าบักนูบครับบักนูบโอ้คุณชื่อนูบเหรอผมเนี่ยแต่ว่านะผมมีสิ่งนวัตกรรมผมเป็นนักกองแร่นะครับกองแร่มันคืออะไรอะมันสามารถกองแร่กับกากกันเป็นแร่เทพๆได้นะครับอ๋ออย่างนี้นี่เอง งั้นถ้าฉันหาแร่มาให้นายนายก็จะให้แร่ของฉันใช่ไหมอ๋อใช่เลยนะพี่แค่กองไปเนี่ยนั่นก็จะได้วัตถุดิบที่เอาไปทำอาวุธเทพๆได้นะเป็นแร่สุดโหดนะโอ้โหนี่แน่นี่แน่สิ่งที่ฉันต้องรุ่งโรจน์ฉันต้องเก่งกว่าเออให้ได้เลยนะว่าแต่เออคือใครอ่ะอ๋อมันเป็นเพื่อนผมเองครับผมต้องจัดการเลยผมน่ะแพ้มาตลอดผมเป็นไอ้นูบไอ้กากคนหนึ่งแต่วันนี้แหละผมจะต้องชนะไม่ได้นะครับคุณชาวบ้านกองแพ้แร่โอ้เดี๋ยวเลยเลยสู้ๆนะครับผมเอาละตอนนี้เรามาการมาหาแร่โอ้โหคนมือเลย เอาละทำการเอาไม้มาสักนิดนึงนี่มันนี่แล้วนะโอเคเปิดเปิดอ่าฝีมือรูปอย่างเรามาต้องใช้นี่ pickaxe ไม้ก่อนต่อไป pickaxe หินขุดแล้วกันอึบอึบอึบอ่าต่อไป เป็น pickaxe หินละกันง่ายๆแค่นี้ เอาละอันทอดมาอีกนิดนึงเอาละ เอาสักนิดนึงแล้วกันนะ ต่อไปอ่ามีอาหารมีถอนแมวทุกอย่างพร้อมต่อไป นี่ลงก่อนเอาละแร่คุณลูกขุดก่อนขุดก่อนเผื่อมันเละมันดี ช่วงนี้เตาเผาก็ดีมากๆเลยนะ เอากลับไปดีกว่าเออกลับเอากลับไปเฮ้ยโอ้โอ้ อะไรเนี่ยอยู่ก็ขุดไวขึ้นมันเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่คือพรจากที่ว่าลุงให้พรกับเราเฮ้ยไม่ใช่มั้งเอาละเก็บไปมันโอ้โหโอ้โหโอ้ what is that มันคืออย่างบ่นี่โอ้โหฉันน่ะนะ เออจะโอ้โอ้ไม่ได้ เฮ้ยไม่ได้ได้โอ้โห สุดยอดเลยนี่โอ้โหสุดยอดเลยแต่มันไม่กลายเป็นเสียงใครนะเออฉันคือนูบฉันไม่ใช่คืนโอเคเก็บ โอ้ขุดไวมากเลยนะเอ้ย แสดงว่าฉันใช้ได้แล้วก็เออต้องใช้ได้แล้วนะอืมพลังขุดขุดแร่สุดยอดเร็วเนี่ยช่างแจ่มจริงๆเลยเอาละขุดแร่เยอะสุดเท่าจะทำได้นะเพื่อเอาแร่สุดโหดมาสู้กับไอ้เอิร์ธ เอาละโอ้ เยี่ยมเหมือนกันเลยฮะนี่เนี่ย ขุดแต่มาเนี่ยเอ้ย เอาขุดไม่ได้ไปโถเอ้ยเอาละได้เวลาอัปเกรดนะ อัปเกรดเป็นเทนไม่ใช่ สองอันเอาเป็นอ่าแร่นะอืม แร่ตินละกันนะตินอ่าเดี๋ยวขุดถ่านก่อนไม่มีถ่านเอ้ยเหล็กก็มีนี่หว่าเออ งำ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 ไอ้เอิร์ธจะชนะไหมนะไม่สิวันนี้มีโตโกงเรามีอ่าชาวบ้านช่วยกองเหล็กกับเรามันต้องดีแน่ๆเลย ฉันไม่ใจนะเจ้าเอ่อชาวบ้านเออไม่รู้กันฉันเลยนะถือว่าเป็นคนดีเหมือนกันเอาล่ะ ได้แล้วแล้วนี่เนี่ยขุดหอแร่อย่างไว มันคือ extra skill เอาต่อไปขึ้นที่เพกอะไรโอ้ tin pickaxe มันขุดได้ปะเนี่ยอ่าขุดได้เปล่า ขุดได้ไหมอ่าขุดได้เลยโอ้โหเหมือนเพชรเลยเนี่ยแต่ไม่ใช่เพชรมันคืออะไรวะเนี่ยใช่เลย เอาละเอาแร่เยอะสุดเอามานี่แล้วกันนะ ขอประมาณเงียบเยอะๆเลยโอ้ขุดเร็วมากเลย pickaxe อะไรวะเนี่ยโคตรไวเลย เราว่าทำขวานดีกว่านะ ทำขวาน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 ขวานทำขวาน ขวานโอเคมาแล้ว ขุดอืม เอาละต่อไปเราก็ต้องเออเอ้ยขุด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 อือขุดไวมาก ไวกันเดอะแฟตโห สุดยอดโอ้ยขุดของแร่แร่หมดเอา ตรงนี้ก็มีทางออกโอ้โหชีวิต ทางนั้นก็มีไม่ทางทีปะ จะถ้าเกิดถ้าเรามาทางนี้แล้วก็เราคงไม่เจอพ่อค้ากองแร่นะเอาละ ชาวบ้านกองแร่โอ้ยแร่เขียวๆนี่แหละดี แต่เขาว่าแร่เขียวโหดมากเลยนะเออ เอาละเอาละเอาละ หมดนี่ก็คงไปกองแร่สุดโหดได้สินะ โอ้เฮ้ยรู้สึก up skill มากขึ้นยิ่งขุดยิ่งเร็วโอ้โห สุดยอด ไม่เคยเจอ pickaxe ที่โหดกันไปก่อนเนี่ยแต่ฉันใช้แร่นี่ทำพวกอุปกรณ์แร่แล้วก็ <laughs> เสร็จไหนเอิร์ธ เอาละมานี้แต่พอเราสึกว่าการแลกเปลี่ยนแร่นั้นมันก็มันจะใช้อะไรเยอะมากขนาดนะ มีไหมโอ้โห มันเยอะจริงแหละเอ้ยรู้สึกเริ่มขี้เกียจสิ อันนี้ก็พอกันนะ <laughs> เสร็จฉันแน่เอิร์ธนี่เนี่ยประมาณนี้เนี่ยพอละโอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาละในเวลาขึ้นทำแล้ว <laughs> ไอ้เอิร์ธนี่แกร้องไห้นั่นเลย แต่ว่านะไอ้คงไม่มีใครโกงใช่ไหมมันคงเป็นแบบพิเศษช่วยมันมั้ง เอาละ ให้ให้ลุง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 เอาว่ายังไงว่ายังไงได้แล้ว ได้ลุงได้ลุงอ๋อใส่เข้าไปนะเข้าไปไม่ลุงโอเคใส่ไปเลย ใส่เข้าไปยัดเข้าไปหมดยัดเข้าไปยัดเข้าไป ยัดเข้าไปหมดอือหือ ยัดเข้าไปโอ้โหมันเร็วสูงมากเลยมันเร็วมากเลยโอ้โห อ๋อแล้วนี่คืออะไรได้นะไหนไหนไหน โอ้ นี่คือผมกองได้เนี่ยกองได้โคตรเยอะเลยโอ้โหมันคืออะไรเนี่ยมันคือวัตถุดิบนะเอาละกองอีกรอบหนึ่งฮะ กองอีกรอบหนึ่งเหรอโอเคได้ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหา กรองไปเลยเอาไปเลยครับเดี๋ยวรวดเร็วทันใจโหโหดูดมันดูดไปมากเลย เอาละก็รอสักครู่นะอ๋อได้ครับผมได้ครับ
Two thousand years later.
หานี้มีปลาไหมนะเออปลาเดียวกินพอนะปะโถเอ้ยเอ้ยก็ตกไปตัวเดียวปะโถเอ้ยโอ้ลูกค้าเสร็จแล้วครับผมอ๋อฮะเสร็จแล้วเหรอโห ต้องการไปเลยไหนซิมคือแร่อะไร โห นี่มันแร่เนี่ยโอ้ยขาวๆเหลืองๆดูดินี่คืออะไรครับคุณลุงโอ้นี่มันนี่มันแร่ตำนานนี่ดาฮะแร่ตำนานโอ้โหแสงกับผมดวงดีเนี่ยสุ่มแร่มั่วๆเสิร์ชได้ของดีเฉยเลยแน่นอนนะโอ้ลุงขอสักหน่อยไหมเออ อืมโอเคผมให้สักสักชุดเลยนะโอ้ขอบคุณมากครับผมโอ้ดวงดีจริงเลยวันนี้ดวงจริงเลยเนี่ยขอบคุณครับผมอ่าไม่เป็นไร ละอย่างน้อยฉันก็ได้แร่นะขอบคุณมากนะสำหรับข้อมูลนะคุณลุงนะโอ้ไม่เป็นไรครับผมสับเอ่อเอ่อทำผมพิมพ์ว่าคุณนะครับไม่ขนาดนั้นผมแค่ดวงดีเฉย <laughs> วันนี้แหละไอ้เอิร์ธฉันน่ะได้แร่ตำนานมาบอกเลยว่าถ้าฉันน่ะทำชุดเกราะสู้กับแกแล้วก่อนนะไอ้เอิร์ธแกตายแน่ <laughs> เอาละทีนี้ไปนั่งกินปลาดีกว่า เอาแร่ไปซื้อปลาแบบนี้นะหิวข้าวปลาได้ไม่พอนะเออเอาละที่เหลือก็แค่ลอยเอิร์ธมา <laughs> เออชื่อ โอ้ย ใครใครนินทาตู ใครอย่าให้รู้นะเฮ้ยเอาล่ะทีนี้การระเบิดครั้งนี้มันโอ้โหโคตรมืดเลยเอาล่ะต้องทำกล่องคราฟก่อนนะหาต้องความทำติดสูงปุ๊บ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 โอเคพอปุ๊บปุ๊บนะ speedrun ไม่ใช่ dream ด้วย ไม่ใช่ dream แต่ก็ต้องทำเหมือน dream เพื่อความรวดเร็วใจ เอาล่ะขุด pickaxe จึ๊บอืมสามก้อนพอเพื่อความเร็วใจส่วนนี้ก็ ไม่ไปก็ทิ้งไป แค่นี้ก็พอแล้วนะสำหรับการเล่นการ speed นะ เอาล่ะวันนี้จะต้องตามหาแร่ได้นะมันคือแร่ตำนานสายลุงนะไม่ใช่สายลุงนี่มันเป็นแร่สีเหลืองๆออกขาวๆนะเรียกว่าแร่เดอิงนะครับนะบอกเลยว่าถ้ามีนะอืมมันจะแจ่มมากๆเลยอ่ะต่อไปโอ้เฮ้ย เราไปฟังในการขุดเร็วกันแล้วว้าวเฮ้ยไอ้นุคงไม่ได้เราสิไอ้นุมันกระจอกอะตาย แม่คนที่กินอาหารของลุงสมิธอะไปกินอาหารไอ้นุอืมตอนนี้เดี๋ยวมันเริ่มเอออะไรแบบอะไรนี้แต่สึกเริ่มมืดนะโอเคเอ้ยทำเพื่ออะไรเอาล่ะขุดแร่มาขุดแร่มา ทำขวานเนี่ยกันนะเผื่อต้องใช้ เออปึ๊บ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 โอเคอ่ะไม่ใช่ เหมือนรีบอ่ะเหมือนรีบอ่ะ โอเคครับอ่ะ ใช้ไปก่อนแล้วกันนะมันจะไม่พังโอ้แต่จะจะพังอะ โถ่เอ้ยโอ้ยแร่แร่ตินอ่ะอืมไม่มันไม่ดีพอ นะเฮ้ยมันต้องเอาไปผสมเพื่อเราแร่แร่สีเหลืองตำนานโถ่เอ้ยจะ ถ่ายนุ๊บได้ก่อนก่อนละก้อนนะ แร่ silver กับแร่ tin อ่ะอืมคนละอันกันโอเคช่างเถอะ มันเริ่มมืดแล้วนะโอเคอันนี้แร่เป็นเพราะพร ต่อไปข้างใน โอ้มีเหล็กด้วยด้วย โอเคถ่านต้องการพอดีเลย ต้องการพอดีเลยครับผมขอถ่านหน่อย ต้องการไปใช้พอดีเลยพอดีข้างในอันตรายมันมืดด้วยนะเฮ้ย อันนี้ต้องโอเคเอาละไอ้นูมันคงไม่ชนะนะมันก็แค่นูกระจอกกระจอกคนนึงเฮ้ย เอาละ มีใครแบบไฟด้วยเอ๊ะ เออมันก็คงเป็นของเราอันเก่าละมั้งคิดมาเอง เอาละอันนี้มีแร่ copper อ่ะอืมโอเคเวลาทำเตาเผาแล้วสินะเตาเผาอืม มีถ่านอยู่โอเค อันนี้สักสามกองแล้วกันนะดูแล้วไหนเร็วสุดโอเคเผาได้แร่ tin แม่ skill การเผาของเรายังไม่มันไม่เราไม่ตกเลยเนี่ยมี copper แล้วมี tin แล้วมี silver นะ silver ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอาล่ะสามอัน แล้วก็กลายมาเป็น pickaxe ดีกว่านะอันนี้ที่สุดนะเนี่ยโอเค tin จะมี สามจุดห้าเหรอ สามจุดห้า copper ล่ะ copper สามจุดสองห้า อันนี้แสดงว่า tin โหดกว่า ต่อไป silver silver ก็สี่โอเค silver กันนะไม่ขอบคุณมาก silver นะ silver แฟงนะไม่ใช่ silver แฟงโถโอเคตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้ว มืดบ่อยๆโอเคทำท็อตอีกหน่อยแล้วกันนะ อีกหน่อยแล้วกันนะโอเค ลงไปข้างล่างดีกว่าต้องมีแร่ดีกว่านี้แน่นอนนะเฮ้ยหนูคงไม่ได้แร่ดีเราเนาะใช่ไหมอืมคิดมากนะโอ้ยตัวอีบักโถฮ่านี่แร่เนี่ยเฮ้ยอลูมิเนียมเหรอ เฮ้ยเฮ้ยมืดโอ้มืดมืดมืดขุดเร็วไปโอเคข้างล่างน่าจะเป็นเราก่อนนะนี่มันขุดเนี่ยโถถ้าเราไม่เอาแร่อื่นไปขายก็นะคนไม่แร่เยอะกว่านี้อีก เออแต่นี่คือการแข่งขันนะเราต้องยุติธรรมดิเสือเอ้ยเฮ้ยตรงนี้มีลาวาแสดงว่าต้องมีของดีรออยู่ อย่าเฮ้ยมาแล้วจ้าเฮ้ยเพชรจ้าอ่า อืมถ้าเอาแร่เพชรไปแล้วก็มันก็คงไม่ ดีหรอกมั้งแต่ว่าพี่เอ็กเริ่มจะพังนะโถเอ้ยพังไวเลยขุดได้แค่สองห้าสิบบล็อกปะโถเอ้ยชีวิตไอเอิร์ธเอ้ย แต่ชนะเออนะถ้ามาชนะแล้วก็คงไม่ทนได้ไปต่างโลกหลายรอบเลยเอ้ยโอเคขุดขุดขุดจ้าขุด โอ้ยท็อตเฮ้ยปักไฟ เฮ้ย ของใครหรือไม่ท็อตของไอ้นูบเฮ้ย แสดงว่าไอ้นูบมันต้องมาอย่างนี้แน่ๆเลย นั่นไงชัดเจน ไอ้นูบมันขโมยแร่ตูไป โอ้โถเอ้ย เฮ้ยโอเค ลองหาแร่อยู่นี้ส้มๆไม่เอาไม่สน เฮ้ยนูบเอ้ยมันขโมยแร่ของตูเฮ้ย เก็บใจจริงๆเฮ้ยอลูมิเนียมน่าสนใจอยู่น่าจะโหดโอ้ยโอ้ย skill เร็วมันช่างน่ากลัวจริงเลย เอาละต้องหาแร่เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้อุ้ย แร่ม่วงอุ้ย ตรงนี้มันอะไรเนี่ยโอ้ อุ้ยอะเฮ้ยมันยูเรเนียมโอ้ยแร่ยูเรเนียมของดีโคตรๆนี่แหละ แต่นะเมื่อกี้นุกปักไฟนั่นแสดงว่าไม่ใช่ของเราสิ นั่นแสดงว่ามันเอาแร่ดีๆไปก่อนแล้วแต่ว่ามันคิดนั่นไฮกับแต่คาดเดาเนี่ยถ้าเราเป็นคนนั้นแล้วเนี่ยอืม มันน่าจะขี้เกียจไปก่อนนะใช่เลยที่สามขี้เกียจ เอาละทีนี้สบายคราวนี้ไม่ต้องมีใครมากลัวยังแร่แล้วโอ้ยปุ๊บปุ๊บอืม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  อืมชุบ ชุบอันแรกเก็บก่อนโอ้ โอ้คนแรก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 แต่ช้ามาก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 ช้าจริงเอาอยู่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 นะ เอ๊ะว่าเมื่อกี้ตรงเลวีนไม่มีอะไรนะ ฮัลโหลมีอะไรไหมไม่มีปะโถถังกระมังสองถุงโถ อุ้ยเหมือนเพชรเลยแต่ไม่ใช่เพชรอือหือ นึกว่าเพชรเนี่ยโถย ถ่ายเพชรนะอุ้ยอะไรแร่ใหม่ ruby อือขอบคุณครับ ruby โอ้โหเฮ้ย ทีนี้แหละทีนี้แหละอืม ยูเรเนียมพี่มาแล้วขุดปะ อืมเหมือนจะขุดไม่ได้เลยอะโอเคเผาดีกว่าเผาแร่ น่าจะขุดได้สุดน่าจะเป็นเอ่ออะไรนะ อลูมิเนียมปะ โอเคนี่นะ สามพอ สามอันพอโอเคแล้วก็อันนึงก็จะเป็นเอ่อ lead แล้วกันหนึ่งสองสาม โอเค lead น่าได้ ถ้าได้ก็ ruby แล้วกันนะโอเค pickaxe อันไหนทำได้ขุดเร็วสุดนะ ดูสิเอ่อโอเค pickaxe stick tin สามจุดห้าเอาอันนี้เก่าดีกว่าโถเอ้ย <laughs> ruby หกจุดห้านี้โอ้โหเยอะมากโอเค ruby เก็บไว้ก่อนนะต่อไป คานิสโอ้ห้าจุดห้า ruby โหดกว่า โอเคนี่คืออะไรเป็น amethyst amethyst ห้าจุดห้าเฮ้ย ruby โหดกว่า ruby โหดกว่าสุดท้ายเอ่อที่เราเพิ่งหอเมื่อกี้ lead นะวะแร่ lead แร่ lead นะอันนี้ lead อืม สี่จุดห้าน้อยมากเลยอลูมิเนียมมาปึ๊บสามจุดห้าโอ้น้อยน้อยโอเคผู้ชนะคือ ruby นั่นนะนี่ขอดวะ ขอดได้เปล่ามันคือแร่อะไรอะ instinct มันคืออะไร instantin เอ่อ instanti instanti คืออะไรทำไม่ได้เออฉันเถอะเอาละโอเค ขุดนะฮึบอ่าขุดได้ด้วยสองก้อนเนี่ยโถ่เอ้ยโอเคไปเลยถ้าไปขุดได้แล้วก็แต่เดี๋ยวหน้าข้างล่างคืออะไรอะ โจมโยงดิ ข้างล่างนะมีพลังงานงานอยู่โอเค สู้ตายลงไปนะจ๊ะเอาละเดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้มีเอ้ยตรงนี้อะไรเอ้ยโถ่เฮ้ยแร่แร่อะไรชมพูชมพู เกมหมดเนี่ยเกมหมดเกมหมดอืมอืมเดี๋ยวนะแร่ไปทิ้งไปเลย ruby พอ เอาละจ้ะพี่มาแล้วฮู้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 โอ้ยจุ๊บอืม มีแร่ดีพี่เก็บบ้าง มีไหมจ๊ะ โอ้ยมีท็อตอะไรเนี่ยโถ่เอ้ย เอ้ยพ่อนุ่มพ่อนุ่มเอาเอา เอาเฮ้ยเอาคุณเป็นใครครับเนี่ยโอ้พอชอนที่ว่าฉันมาทดลองเลยหน่อยอ่ะพ่อหนุ่มสนใจป่ะผมสนใจครับแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังอืม แม่น้ำไหลหลากแม่น้ำไหลหลากโอเคปิดแม่น้ำไหลหลากไป เฮ้ย ว่าแต่ครับลุงครับลุงโอ้โห เออขอบคุณมากสำหรับการอุดน้ำนะไม่เป็นไรครับผมพอดีว่าติดมีมานานนะโถเอ้ยเอานี่ลุงติดน้ำเนี่ยเออใช่นะลุงเอ้ยต้องแบบมาหลบฝอยนี่นะเออแล้วนะแล้วเธอแบบไม่มีอ่ะอ๋อผมมาหาแร่ครับโอ้มาหาแร่กันเลยลุงมีข้อเสนอดีๆนะข้อเสนอนะลุงครับโอ้ดีว่าเธอได้ช่วยฉันในการอุดน้ำนะไม่ให้เออฉันขึ้นไปข้างบนได้นะ อ๋อช่วยน้ำโอเคครับผม เออแล้วไงต่อครับเขาจะใช้ฉันจะช่วยเธอเล่นแร่แปรธาตุนะเล่นแร่แปรธาตุเหรอ ใช่แล้วสามารถจะเปลี่ยนแร่หนึ่งไปอีกแร่ได้นะเธอต้องการแร่อะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าหนูมีแร่ สีฟ้าแต่สีเหลืองตำนานแล้วก็แร่สีเหลืองตำนานแล้วโอ้ลุงมีประจำเลยฮะลุงมีเยอะขนาดนั้นเลยเหรอใช่แล้วฉันมีมากมายนะแต่ว่ามันกระจอกไปหน่อยนะฉันเพิ่งค้นพบแร่มานะเธอเธอสนใจไหมล่ะสนใจครับสนใจครับมันคือแร่นี้แร่ infinity โอ้ยชื่อโคตรเท่เลยผมขอแร่ผมขอได้ไหมได้เลยนะอาศัยแร่ที่หัวสุดไปเลยนะ แร่หัวเสืออืม โอเคมียูเรเนียมแล้วก็มีอันนี้มันแปลกตาดีแล้วก็อ่านี่แล้วก็นี่แล้วก็เอ่อ ไอดีเอ่อไหนที่ไอที่อันนี้โอเคอืมเป็นแร่ใช้ได้นะโอเคโอมมือถือหรือกาจงกลายเป็นแร่ infinity ซะนี่เอาไปเลยฮะเสือเหรอเสือนะไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำสัญญานะเอาไปเลยนะ โอ้โห แร่ infinity เนี่ยนะโอ้ โห ว้าวแร่มันแร่สายลุงเลยอ่ะอืมมาว่าเช่นแร่สายลุงมันคือแร่ infinity นะเอาละเอาไปเลยนะให้เลยนะลุงแน่นอนนี่คือผู้มีพระคุณนะขอบคุณครับผมผมไปกันนะครับลุงเออเวลานะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะครับครับผมว่าเออช่วยทำทางให้ลุงนะพอดีลุงขึ้นไปเป็น อ๋อได้ลุงเรื่องทางขึ้นไว้จะผมไม่ลุงผมจะทำทางปูทางนี้ลุงนะนี่ลุงนะดูนี่ผมดูดูดูทำทางนี้ลุงนะนี่แล้วก็ทำไม่ดีพวกผมจะขุดเป็นดูดูดูขุดให้เลยลุงผมจะทำทางแบบ วี ไอ พี ให้ลุงนะเออขอบคุณมากนะหลานเอ้ยครับผมคุณลุงครับโอ้โหคุณลุงให้นี้ผมก็ดีใจลุงจังหวะนี้ จังหวะนี้ทำเพื่อลุงอือหือจังหวะนี้ทำเพื่อลุงอืมมาดิครับทางขึ้นสุดพรีเมียมไปกับลุงอย่าเฮ้ยขึ้นไปแล้วจ้า เฮ้ยนี่แน่หนีไปหนีไป
Two thousand years later.
ในสุดฉันก็ทำชุดเกราะของแร่ดาสินเนี่ยแร่เทพิดาสุดฟุ้งฟริ้งแน่เป็นไงเอ๊ะคงทำไม่ได้เดี๋ยวสิ เอาว่าไงนุ๊บ เอ้าทำไมเอิร์ธนี่ว่าอะไรใส่หมวกกันน็อกกันเลยนะ ไหนไหนของแกไม่เห็นอะไรนะคนได้กลับมือเปล่าสินี่คือแร่สุดตำนานสุดเท่นะ แร่ตำนานกันเหรอ กระจอกนะฮะไอ้นุ๊บนี่ไหนว่าฉันกระจอกนี่ฉันเป็นคนโหดนะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่อย่าเพิ่งเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบเว้ยเฮ้ยอ่าแล้วนี่เป็นไงล่ะเฮ้ย เฮ้ยน้ำมันอะไรวะน่ะเฮ้ยโห บินได้ด้วยเว้ยเฮ้ยรู้จักพลังเปล่าพลังของ infinity นะ น้ำมันแร่อะไรไม่รู้ผมรู้จักเลยอ่ะ มันเรียกว่าแร่ของเสร็จโลกนะไอ้นุ๊บมาฉันตีก่อนสิเว้ยเฮ้ยฉันคือคนตำนานเลยเว้ยฉันคือแร่ตำนานนายตำนานแต่ฉันอ่ะ infinity ไม่มีสิ้นสุดเว้ยวันนี้ อย่าเฮ้ยพลังตีรู้อ่ะ ทำไมตีไม่เข้าวะทำไมกันทำไมกันเอ้ยอะไรมดกัดกัดเอ้ยอะไรมดกัดอะไรวะเฮ้ยนี่นี่เกาหลังโอ้ยขอมากเลยนุ๊บเกาหลังเนี่ยไม่ได้เกาหลังโว้ยอะไรอะทำไมนายเก่งขนาดน่ะโอ้ย ก็คนมันเทพนะคน infinity นายก็แค่แร่แต่ตำนานนะแต่ฉันเนี่ยแร่ infinity ในจักรวาลด้วยฮะ universe อะพูดมาพูดมา อืม อ่ะตามสัญญานะฉันได้กินอาหารกับโจนี่นะนายกินอาหารกับลุงสมิธนะไม่เอาไม่อยากไปต่างโลก